จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วน จังหวัดเชียงรายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมเนรมิตพื้นที่ สวนไม้งามริมน้ำกกให้เป็นสวนแห่งความสุขส่งมอบความสนุกส่งท้ายปีให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินไปกับมวลดอกไม้นานาพันธุ์ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย Chiang Rai Flower and Art Festival 2023 ภายใต้แนวคิด คำอธิษฐานผ่านดอกไม้ ถึงดวงดาวระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 ณ สวนไม้งามริมน้ำกก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย พร้อมกระจายพื้นที่การจัดงานไปอีก 4 อำเภอบอกเล่าเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ผ่านสวนดอกไม้ ที่มีความโดดเด่นเฉพาะของท้องถิ่นประกอบด้วย อำเภอดอยหลวงภายใต้แนวคิดมหกรรมไม้ดอกสี่เผ่าชาวดอยหลวง ณ หนองทางปงบ้านแม่งบงใต้ ตำบลโชคชัยระหว่างวันที่ 25-28 ธันวาคม 2566 และกิจกรรมแสงสีศิลป์ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 อำเภอป่าแดดภายใต้แนวคิด วิจิตรศิลป์ดอกไม้งามตาของดีล้ำค่าข้าวหอมป่าแดด ณ ที่ว่าการอำเภอป่าแดดระหว่างวันที่ 26-30 ธันวาคม 2566 และกิจกรรมแสงสีศิลป์ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567